ไปต่อไม่รอแล้วนะ หรือหงส์เร่งเครื่อง คว้าตูราม ทีมทอล์กรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเร่งเครื่องเพื่อพยายามคว้าตัวเคเฟรนตูราม เข้ามาเป็นมิดฟิลด์คนใหม่รายที่สามของสโมสร ในซัมเมอร์นี้ ทีมดังจากเมอร์ซีไซด์กำลังจะได้ตัวโดมินิก โซบอสไลกองกลางจากแอร์เบไลป์ซิกในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ ถือว่าเป็นกองกลางคนใหม่ต่อจากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ที่คว้าตัวมาจากไบรตันก่อนหน้านี้ เหตุผลสำคัญของการที่ลิเวอร์พูลต้องซื้อมิดฟิลด์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นเพราะพวกเขาต้องเสียผู้เล่นไปหลายคนประกอบด้วย นาบี้ เกอิต้า อเล็ก ออกเลด แซมเบอร์เลน เจมินเนอร์ อาโตโมโล หมดสัญญายืมตัว และเลตัน คลาร์กสันที่ต่างย้ายออกไป เมื่อวันพุธที่แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังระบุว่า ตูราม เป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการตัว โดยดาวเตะรายนี้มีความถนัดในการเล่นเกมรับมากกว่า แม็กอัลลิสเตอร์ และโซบอสไล ซึ่งหนึ่งเหตุผลที่เยอร์เกนคล็อปอยากได้ตูราม เพราะเขามองว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปี จะกลายเป็นตัวแทนในระยะยาวของฟาบินโญ ทั้งนี้มีการสังเกตกันว่าในวิดีโอเปิดตัวเสื้อตัวใหม่ของนิสทางสโมสรไม่ได้ใส่เคเฟรนตูรามเป็นส่วนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะเป็นสตาร์ของทีมก็ตาม ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวซ็อกเกอร์สาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ